อันยายมื้อนี้มันเป็นจังใดแน่ล่ะคือเมื่อวานเนี่ยมันไปเสพยาจนบ้าคลั่งเจ้าฮู้บ่ว่าตอนเนี่ยไทบ้านไทเมืองน่ะเขาย้านลูกเจ้าเบิดแล้วเด้
เอามาให้ข่อยขอจัก200ดู
บ่แม่มีอยู่ซ้ำเนี่ยแม่จะไปจ่ายค่ายาเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้
คือเว้ายากแท้กูจะไปซื้อยาบ้ามาเสพบอกบ่รู้เรื่องติเอามา
บักประยุทธ์แม่มึงเสี่ยวยาเบื่อไปหยัง หมู่ว่านคือใส่กูไป ซื้อในเมืองแล้วคือบ่ใส่มึงวะ
มึงใส่อหย่างลงไปในกับข้าวให้กูกิน ฮะ
แม่บ่ได้ใส่อีหยังเด้ล่ะ
มึงกินให้กูเบิ่งดู กิน
โอ้ย ก็จะมาเจ็บมาปวดแท้น้อภาษาจับฟืนแบบฟืนโดนเดียวน้อยๆนั่นก็ได้ มันข้าแต่เจ็บแต่ปวดอยู่เนี่ยมันจะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเขาบ่
ยาย
เอาแหวนว่าจังไดล่ะ
เอานี่ยาที่เจ้าสั่งไว้นั่นแหละเขาเอายามาให้เจ้านี่
โอ้ ยากษัยเส้นมังกรดำนั่นติพอดีเลยยายกำลังปวดหลังปวดแอวอยู่เนี่ยจะได้กินมันซะเลยมันจะได้เศร้า
เศร้าแน่นอนยายยาตัวนี้ดีบักคักเลยเด้ตาน้องคุมในบ้านน่ะเรากินบ่ทันได้ฮอด2 เดือนอยู่ตอนนี้เราก็หายขาดแล้ว
ที่เราจมว่าปวดขาปวดเข่าดูๆนั่นน่ะ เราเศร้าเลยติ
แมนเราก็กินยาตัวนี้ละยายยากษัยเส้นมังกรดำเนี่ยปลอดภัยแน่นอนแถมมีทะเบียนยาถูกต้องตามกฎหมายพร้อมได้ยายจะว่าต้องเป็นห่วง
มันแพงบ่ล่ะ
390 บาทจ้า
คือแพงแท้
บ่แพงดอกยายยาดีกันราคานี่ละ แลกกับการที่เฮาเศร้าเก็บเศร้าปวดน่ะก็ถือว่าคุ้มได้ค่อยว่าน่ะ
เดี๋ยวยายไปเอาเงินมาให้เด้อ
จ้ายายข้าสั่น ค่อย หาเจ้าอยู่นี่เด้อ
เป็นหยัง มึงย่านบักประยุทธ์ติ
แมน อันยาย มื้อนี้มันเป็นจังใดแน่ล่ะคือสติมันยังปกติดีบ่เมื่อวานเนี่ยมันไปเสพยาจนบ้าคลั่งแล้วไปอาละวาดอยู่ในหมู่บ้านพุ่นน่ะเจ้าฮู้บ่ว่าตอนเนี่ย ไทบ้านไทเมืองน่ะเขาย้านลูกเจ้าเบิดแล้วเด้ นี่ถ้า บ่จำเป็นข่อยก็ บ่กล้ามาหาเจ้าปานใดเด้นี่ข่อยย้าน
แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังหลับอยู่ ยายก็บ่ฮู้คือกันว่ามันตื่นขึ้นมามันสิเป็นจังใด เดี๋ยวยายไปเอาเงินมาให้เด้อ
จ้ายาย
โอ้ย เอาแม่ ยายแหวนแล้วมาหยัง
ยายแหวน มันก็เอายามังกรดำมาส่งแม่นี่ล่ะแม่สั่งยามังกรดำไปได้ยินเพิ่นว่ามันดียาตัวเนี่ยแม่ก็เลยสิซื้อมากินลองเบิง
เจ้ามีเงินอยู่ติ ใส่ข่อยขอเจ้าคือว่าบ่มี
ก็แม่ก็เก็บไว้ถ้าซื้อยาเนาะ
ซื้อให้ยังยามันเปลือง เจ็บนิดเจ็บหน่อยนึงบ่ฮอดตายดอกนะ เอามาให้ข่อยขอจัก200ดูเอามา
บ่แม่มีอยู่ซ้ำเนี่ยแม่จะไปจ่ายค่ายาเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้
ห่วย บอกบ่รู้เรื่องติ บอกว่าเอามา
มึงสิเอาไปหยังมึงสิเอาไปซื้อยาบ้าติ
ข่อยจะเอาไปซื้อหยังมันก็เรื่องของข่อย เอามาเอามาเร็วๆ
เศร้าเสพซะลูกเอ้ยเสพไปมึงก็ไปอาละวาดคนเขาไปทัว เดี๋ยวเนี่ยชาวบ้านเขาซากันหมดบ้านแล้ว มึงบ่อยากอายคนตี
ผู้ใดมันว่าเดี๋ยวนี้ กูสิไปเหยียบปากมันเอามาเงินน่ะเอามา
บ่ เงินกูกูบ่ให้
บอกว่าเอามา
กูบ่ให้บักลูกซัว มึงอยากได้มึงก็ไปหาเหตุงานเหตุการณ์เอาตีนี่เงินกูกูบ่ให้
คือบอกยากแท้ กูจะไปซื้อยาบ้ามาเสพ บอกบ่รู้เรื่องติเอามา บอกอะไรแม่นบ่คันกูอยากได้หยังกูก็ต้องได้ ภาษาแม่สิเด้อกูบ่ได้อ่อนซ้อนเด้อบัดหลังอ่ะอย่ามาเก่งกับกู มึงจำไว้ ทุย
ยาย จะเป็นจังไหนเนี่ย บักสันดานบักซัวบักสันดานบักเชียงหมามาเกิดเอ้ยจังแม่นมึงซัวคักเนาะขนาดแม่แท้ๆมันยังเฮ็ดได้ขนาดนี้ โอ้ยเป็นจังไดแน่ยาย คอยว่านะ ถ้าคืนให้มันอยู่นี่อีกต่อไปอ่ะมันต้องกระทืบเจ้าตายแท้ๆเลยยาย
ยายก็เบิดปัญญาคือกันล่ะแหวนยายอยากให้มันตายไปพุ่นล่ะ มันจะได้หมดเวรหมดกรรมกับมัน
เอาจังซี่บ่ล่ะยายถ้าเจ้าอยากให้มันตายอีหลีน่ะเจ้าก็วางยาพิษในอาหารให้มันกินเลยคนซัวๆจังมันน่ะ ตายไปก็บ่มีผู้ใดสงสัยดอก มีแต่คนเขาสิดีใจนั่นล่ะ
มันสิบ่บาปบ่ละแหวน
บ่บาปดอกยาย บักประยุทธ์น่ะมันซัว อยู่ไปก็มีแต่สร้างความเดือดร้อนให้เจ้าถ้าเจ้าบ่ฆ่ามันตายน่ะข่อยเชื่อว่าจักมื้อหนึ่งอ่ะก็ต้องมีคนมาฆ่ามันตายคือเก่า
เดี๋ยวยาล่ะ ยาสิไปเอามาแต่ไส สิเฮ็ดจั่งใด
เรื่องเนี่ย เจ้าบ่ต้องเป็นห่วงดอก เดี๋ยวข่อยสิจัดการให้เจ้าเอง ส่วนเจ้าอะ เตรียมตัวลงมือได้เลย เพชร แม่มีแนวสิใส่นะ
มีหยังล่ะแม่
ไปซื้อยาพิษมาให้แม่เนี่ยแม่ได้ยินว่ามันมีขายอยู่ร้านในเมืองนี่ล่ะไปซื้อมาให้แม่จะเข้าเนี่ย
เจ้าสิเอาไปหยังอะ
แม่สิเอาไปให้ยายเพิงนั่นน่ะแล้วว่าสิไปเบื่อหมงเบื่อหมาอีหยังนี่ล่ะโอ๊ยอย่าถามหลายเถอะเอาฟ้าวๆไปซื้อมา
ครับ
เอามาลูกมา มากินข้าวหิวไป เอา มีแต่ของโปรดบักหลายทั้งนั้นเลยแม่หามานี่
บ่ กินโลดข่อยบ่หิว
เอาบ่หิวจังไดลูกมันสวยเลยเด้เนี่ย มากินจักหน่อยเนี่ยมา มีแต่ของแสบๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
มึงกำลังคิดสิเฮ็ดอีหยัง มึงคิดว่ากูบ่ฮู้ติ อีเฒ่า
เอาอิหยังคือบอกจังสั่นลูก
มึงใส่อีหยังลงไปในกับข้าวให้กูกิน ฮะ
แม่บ่ได้ใส่อีหยังเด้ล่ะ
ข้าสั่น มึงกินให้กูเบิ่งดู กิน มึงคือบ่กินล่ะ มึงคิดสิฆ่ากูแม่นบ่
แม่บ่เคยคิดจังสั่นกับลูกเลยถึงว่ามึงสิซัวซ้ำใด แม่ก็ยังคิดว่ามึงนี่เป็นลูกแม่อยู่
มึงบ่ต้องมาต่อแหละ กูหูเรื่องทุกอย่างเบิดแล้ว
บักประยุทธ์แม่มึงเสียอย่าเบื่อไปหยัง หมู่ว่านคือใส่กูไป ซื้อในเมืองแล้วคือบ่ใส่มึงวะ
เราใส่มึงไปมื้อใด
เอากับหมู่ว่านตอนแรกๆกันดิ เล่าละใส่แม่กูมาใส่กูอีกเทื่อนึงคือจังว่าสิไปเบียร์ไม้ละ บ้านมึงเลี้ยงหมาเอาติกูบ่ฮู้
เฮียนกูบ่ได้เลี้ยงหมาเด้ มึงคิดว่ากูสิเชื่อมึงติ ว่าในกับเขาวนี่มันบ่มียาพิษ กูบอกมึงแล้วแม่นบ่ ว่าจะคิดลองดีกับกูบ่สั่น มึงต้องตาย
โอ้ย แม่ขอละอย่าเห็นกับแม่เลย
ในเมื่ออยู่นำกันดีๆบ่ได้ มึงก็บ่ควรอยู่โลกนี้อีกต่อไป
แม่ขอละ อย่าเห็นแม่เลยอย่าเห็นแม่ท้อ
มึงย่านตายติ ฮะ มึงบ่ต้องย่านตายดอก จังใดมึงอ่ะ ก็ต้องตายอยู่แล้ว อีเลวเอ้ยตายซะ
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสุบาทยังอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำ
ยาย บักประยุทธ์ มึงเฮ็ดอีหยังลงไปนี่ มึงก็ฆ่าแม่มึงได้ลงคอ
แม่มันยังคิดสิฆ่าข่อย ไปยังข่อยคือสิฆ่ามันบ่ได้
มึงหูได้จังได ยายเราบ่เคยคิดสิฆ่ามึงเลย
อันนี้หลักฐาน เราเอายาพิษใส่ลงไปในกับข้าวให้ข่อยกิน
มึงเข้าใจผิดแล้ว นี่ ยาพิษอยู่นี่ ยายเราบ่ได้เอาไป มึงหูบ่ว่าเป็นหยังเราคือบ่เอาไปเราคิดไปคิดมาแล้วเรารู้โตนมึงต่อให้มึงซัวซ้ำใดอ่ะเราก็คิดว่ามึงเป็นลูกเราคือเก่า แล้วกับข้าวที่เราเฮ็ดมาให้มึงกินเนี่ยเราก็ตั้งใจเฮ็ดย้อนว่าอยากให้มึงกินของดีๆอยากให้ความฮักความอบอุ่นกับมึงเพื่อว่ามึงสิได้คิดได้มึงสิได้กลับโตกลับใจเป็นคนดี แต่สุดท้ายแล้ว นี่ติคือสิ่งที่มึงตอบแทนกับเรามึงเฮ็ดกับเราแบบนี้ติ มึงคือฆ่าเราได้ลงคอ บักซัว
แม่ ข่อยขอโทษ แม่
มึงบ่ต้องขอโทษเราดอก มันสายเกินไปแล้วตอนนี้เราก็ตายแล้ว ต่อไปอ่ะมึงก็อยู่คนเดียวให้ได้กันแล้วกัน บักซัวเอ้ย
ลูกอยากให้แม่ซื่นสม คิดฮอดเด้แม่อยู่หม่องใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่ หาหยังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัวขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ด ให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้ แม่ใส่แนวอยู่แนวอยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปากทูบเอิ้นใส่ แม่เอ๋ยมาเด้อกินข้าว อย่าปล่อยจนเห็นโลงศพจังลังเด้อน้ำตาข้าแต่ก่อนแต่ขี้ตอนแม่อยู่นำบ่เคยเป่าเคยป้อนดูแลตอนเพิ่นป่วยขาดแม่มื้อนี้ลูกผัดอยากเฮ็ดนำอีแม่ลูกอยากเฮ็ดนำคิดฮอดเด้